สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกพามาดูคุณลุงตัดหญ้า พร้อมกับ มีเพื่อนบ้านมาช่วยนะคะสำหรับวันนี้ ลูกไปทำงานแล้วนะคะ ไม่มีใครช่วยคุณลุงตัด ก็ก็เลยขอให้เพื่อนบ้านมาช่วยนะคะ กับคุณลุงนะคะ สำหรับหลานชาย ยายก็กำลังให้เตรียมตัวที่จะเปิดเทอมนะคะ ก็เพิ่งจะฉีดวัคซีนมายังไม่ถึงอาทิตย์ ก็ไม่กล้าเสี่ยงให้เขามาทำงานหนักนะคะ ตอนนี้ให้งดทุกอย่างกีฬาก็ ไม่ให้เล่นนะคะ อ่า กีฬาก็ไม่ให้เล่น ดูดูหญ้า รกมากเลยนะคะ นี่แหละ หญ้าที่รกมากๆแบบนี้ก็มี จำเป็นเราจะต้องตัดลงให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าหากเราไม่ตัดลงมันแห้งก่อนนี้จะตัดยากนะคะ จะทำความสะอาดยากถ้ามันแห้งแล้วค่อยตัดนะคะ ก็เลยมีความจำเป็นจะต้องรีบตัดลงนะคะ นี่ขนาดตัดลงแล้วมันยังไม่มันยังไม่สะอาดง่ายๆเลยนะคะเนี่ย ที่นี่ก็จะมียางนาด้วยนะคะ ตัดออกแล้วก็จะเจอต้นยางนา ยางนาแล้วก็ที่นั่นจะเป็นต้นพะยอมนะคะ นี่นะคะ ต-ต้นยางนาก็โตแล้วนะคะ หนึ่งปีผ่านไปยางนาก็ก็โตเท่านี้แหละนะคะ ยังไม่โตเท่าไหร่ อันนั้นก็ต้นพะยอมนะคะ ต้นพะยอม แต่ว่ายางนามันก็อาจจะยังไม่ถึงปีก็ได้นะคะ เพราะว่ามันตายแล้วเราก็เอามาปลูกใหม่นี้ อาจจะปลูกเดือนที่ยังไม่ถึงปีนะคะ เราอาจจะไม่ได้ปลูกเดือนพฤศจิกายนนะคะ อาจจะปลูก เดือนไหนก็จำไม่ได้นะคะ แต่อาจจะยังไม่ถึงปีนะคะ มีกลุ่มหนึ่งที่ปลูกแล้วนานนานแล้วปีกว่า แต่ว่ามัน โดนตัดนี่แหละ เวลาตัดหญ้าก็ตัดต้นไม้โดยไม่เห็นนี่แหละค่ะ ก็ต้องเอามาซ่อมนะคะ เอามาซ่อมเอามาปลูกใหม่ มันก็เลย ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ โอ้โห ป้าลุยเข้าไปไม่ได้เลย อันนี้ก็เป็นยางนานะคะ ที่ตัดออก แล้วก็มีมะนาวเหลือบ้างนิดหน่อยนะคะ สำหรับสวนนี้ก็มีมะนาวเหลือบ้าง เหลือนิดหน่อยนะคะสำหรับต้นมะนาว อันนี้ก็แหวกเป็นทางไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวป้าไปเอาตัวช่วยมาให้เขาดีกว่า ตอนนี้คุณลุงก็ลุยมากนะคะ ตัด หญ้า ที่สูงสูง ว้าว สูงท่วมหัวคุณลุงขึ้นตั้งเยอะเลยนะคะสำหรับ ต้นหญ้านะคะ กอหญ้า เดี๋ยวป้าไปช่วยเอาหญ้าออกจาก ทางให้ โอ้ดูดูความยากลำบาก โอ้อันนี้ก็คือเรื่องของเราไม่ได้ตัดไว้ตั้งแต่มันเล็กๆอะเนาะ ถ้ามันสูงขึ้นก็จะยากนะคะ ที่คุณลุง คุณลุงไม่ให้คนอื่นตัด ใกล้ๆท่อน้ำนะคะ ท่อแบบนี้หรือต้นไม้ต้นเล็ก คุณลุงต้องตัดเอง เพราะว่าเดี๋ยวโดนต้นไม้ขาดอีก แล้วก็เดี๋ยวก็จะโดนท่ออีกนะคะ อันนี้ก็มีมะนาวเหลือบ้างนะคะ สวนนี้ก็มีมะนาวบ้าง แต่เราก็ได้ปลูกยางนาเอาไว้แซมเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเป็นสวนป่านะคะ เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆท่อต้องใช้ความชำนาญนะคะ เบื้องต้นนี้ก็คงจะจะแค่ตัดต้นหญ้าลงนะคะ แค่ตัดต้นหญ้าลงคงจะไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่เพราะว่ามันหญ้ารก เอาไว้หญ้าหญ้าที่ยาวๆนี้ที่เราตัดลงมันแห้งนะคะเราก็จะกวาดออกแล้วก็จะได้ เล็มอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้ตัดอีกทีหนึ่ง อยู่ใกล้ๆพ่อคุณลุงก็ จะตัดเองนะคะ แต่ว่าป้าก็ไม่อยากให้คุณลุงตัดใกล้ๆนะแต่คุณลุงก็ตัด ยางนาของเรานะคะ ก็เริ่มที่จะโตบ้างแล้วนะคะ ปลูกเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ใช้ประโยชน์นะคะปลูกเอาไว้เป็นสวนป่านะคะ